พี่น้องได้กินได้อยากแล้ว
พูดจาหวาน
ให้ครัวหัวป่า
ๆเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่ตักไปสองสามโบกครับ
ใส่สุปลา
พี่น้องเสื้อบอตบกลางแดดเลยได้ค่ะ นี่คือกลางแดดกลาง
โตลูครับโตลู
<laughs> กลางห่วย กลางห่วยกลางหน้องเลยได้นี่พี่น้องเฮ็ดกินกัน
โอ้น้องแพ้เอาเขาลงมานั่งเลยแบบหมูเพิ่นน่ะ
ฮะ
โอ้ไอ้ตาขึ้นมัน
เอามาเสียไอ้ลูกเสียมาให้หลานกินบ่เนาะ
เอาบัตรเช่าเบิง
อ่ะพี่น้องอย่าดราม่านะครับ ของอยากของกินครับผม
นี่หวยเลยเด้อพี่น้องหวยได้นี่
นี่หลังจากที่เราตักโป่งเสร็จครับผมก็มาทำกินกัน ตากแดดกันเลยครับพี่น้อง
โตลู
กันต่อครับผม
สู้แดดเลยพี่น้องสู้แดดเต็มๆเลยค่ะ
เออพี่
สู้ๆครับ ทีมงานครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมมัน นี่วางวางนี่เลยนี่นี่ วางพาดนี่เลยไหมวางนอนเลย นอนเลย เออ
ปะปะลงไปซอยกันครับ
นอนต่ำๆก็ได้ตัวนี้ ไว้ดีก็ได้
เหมือนกันเด้อพี่น้อง
ความร้อนมันทูมาเองเนาะอืม
โอ้เขียนตะปาด อันนั้นครับกำลังตำเครื่องสิได้แกงปลาครับ
ฮะแม่มา
ดูกันครับพี่น้อง
อีแม่ลื่นรถอ่ะสามเอ้ย
เสียงนี่คือสิเมน
แก้วแหละโอ้อะสาม
เฮ็ดกับเขาวกุ๊กกิ๊ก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 
มาแต่ทางไหนเนาะครับเนาะ
โอ้ยตกใจหมด
ป้านเล่นลูกกันเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกลางแดดโลด
ครับ
แยงมันเฮียแยงมันแยงมันหัวยิบไปไหน
ปะแล้ว
ทีมงานมาเพิ่มครับผม
ยิบมันบ่อยู่
โอ้ยหลายแล้วเนาะ
หก
ปูนในถุงปุ๋ย
หกเจ็ดโล
เป็นสิบโลสิ
ไปทิปอยู่บ่
อืม
โอ้ยหนาว
โอ้ยถอดแว่นแล้วเกือบเลย
มื่อนั้นตักน้อยนึงบ่มื่อนั้น
นี่กูก็ตักได้น้อยเดียวจริงๆสิ
เลยไปสวมนะสำ
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
เฮ้ไปไปไปหน้าเลยเนาะสู
นั่นขั้นเหี่ยว
กลางแดดเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นหน้าหนาวเด้นี่พี่น้อง
ข้าวมาเนาะเขาว่า
ฮ้อนๆเลย เจ๊
หรือว่าเมื่อย
เจ๊เป็นแม่ครัวแล้วไม่ได้ช่วยหรอกนะไอ้เรื่องขาวๆนี่น้องไม่หนัดนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ก็กันหวะ
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เป็นแม่บ้านแม่เรือนซะแล้ว
ครั้งแรกค่ะ
สงสาร
มือจับแต่ใดนะคะมาจับปลาค่ะวันนี้
เออ อันนี้เจ๊ตุ๊กนะคะเป็นพี่สาว
กำลังเฮ็ดตก
ที่รักกันมากนะคะ
เสริมสวยประจำตัวน้องอะ
สาวที่เคารพรักกันมากมีอะไรคุยกันทุกเรื่องคนนี้แหละ
เอาเอาไปคืนว่าบ่กิน
ทำผมเด้อค่ะเพิ่นเปิดร้านทำผม
ไม่ได้จับใดวันนี้มาจับปลา
อายุการทำงานผมของเพิ่นนี่ยี่สิบกว่าปีพี่น้อง เก่งแห้งค่ะ
ไอ้ว่าเอาเงียงมาไปขอมาโอ๊ยมันนั่น
ทำได้ทุกอย่าง พูดจาเพราะสนุกสนานขี้เล่น
ตักในตั้งเดียว ได้เอียนหาหกโต
กันเอง
มันตักมองนี้
หนามมันน้อยมันเลยอันนี้หนามหลายๆสิเป็นอย่าง
เนี่ยปลาดุกอยู่ไหนเมื่อกี้ปลาดุกไม่เป็นด้วยนะ
เผาปลากลางแดด ไม่สุกเร็วให้มันรู้ไปพี่น้องเอ้ย
อยากยังกะซับเงี้ยงมันออกก็เอาเลยตี
อันนี้แม่ค้าก็มาขายของผ้า
เขียวเองเนาะ
เข้าหาปลาตีนี่พี่น้อง
มาสมัยย่อ
กลางแดดตลอดอะ
เอ๊ะครับเปียกมดแดงเต้นอยู่นี่ตัดยังนี่ก็ตัดเลย
หนึ่งสาวหน่อยก็ทายถอดสดไปหนึ่งชั่วโมงต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องที่ว่าบ่ได้ลำล่าค่ะเพราะว่า
ดับกลางอากาศเลยครับ
มันดับกลางอากาศคือว่าอ้ายชนบทเพิ่นบอกเลยค่ะ ว่าถ้าไล่กลางแดดโทรศัพท์มันสิดับเลย มันดับอีหลีพี่น้องแล้วสาวหน่อยก็บ่ได้บอกแบบว่าจบคลิปเลยค่ะ ได้ขอโทษขออภัยเด้อ
โอ้ไอ้นี่บ่น่า
พี่น้องทุกท่าน
เฮาว่าสิเอื้อนอยู่เฮาว่า
ที่เขาบอกให้ให้ล็อกหน้าจอ
บ่ทันสิคนมา
ฮะ
มันก็ได้บ่ดับ
โอ้เขาเพิ่งมาว่าเขามา
ที่ว่าเขาให้ล็อกอะ
แดดปูอ้ายเพิ่นบอกว่าแดดถ้าถ้าไล่กลางแดดมันสิดับเองเลยเพิ่นว่าอ้ายชนบทเพิ่นบอกมา
ดับหลักกายเป็นแบบเครื่องรีแลกซ์เลย
สาวหน่อยก็ขอโทษเด้อบางเทื่อก็บ่ได้ลำลาพี่น้องมาถ่ายทำอีกเทื่อนึงค่ะ ตอนเอาขึ้นมาเฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกินกลางห้วยเลยพี่น้องจะจะไปเลย ไงคะแม่ครัวต้มปลาเหรอคะ
ค่ะต้มปลาต้มปลาต้มปลาต้มมันบ้านเราต้มลาวๆใช่ไหม
ให้สากินเหรอคะ อืม ได้ขึ้นมาก็จัดเลยค่ะ
ไม่ร้อนนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนแดดเฉยๆ
ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ เหงื่อโซกเลยค่ะ
บอกเลยว่าไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนอะไรละคะ เหงื่อโซกเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย
อยากจะถามเหมือนกันนะคะ
ไงไว้กับผู้เก่าอยู่
พวก
หาอะไรคะ
พวกซอสพวกอะไรไม่มีเลยนะคะ
น้ำใส่น้ำปลาผงชูรสพอกูจะเอาซอสใส่อะไร
คุณครับ
อืมไม่รู้เดี๋ยวแล้วอ่ะพี่ก็อาย
บ่ายบ่ายเข้าไปก็ได้เด้อสี่โมงสี่โมงเข้าไป ไป นี่กำลังบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงจะไหนมันกี่บ่ายสามคนเฮีย
มาพี่น้องมาพี่น้อง อันนี้ล็อตใหม่ค่ะล็อตแรกลงไปประมาณล็อตแรกลงไปประมาณเท่าไหร่บาบาทประมาณ
สวัสดีครับ หลังจากที่ไลฟ์สดไปครับ
มันดับ
เครื่องดับเองค่ะ
เครื่องดับอัตโนมัติ ไลฟ์ไปหนึ่งชั่วโมงหกนาทีสามสิบสามวินาทีครับผม
เป็นหางแล้วเด้อพ่อหน่อย
มานมาเนาะทีมงาน
เฮ้ยคือเงียบ
แต่บอบาบัด
เวลาไปสิตีนะบุ้มบั่มบุ้มบั่มบุ้มบั่ม
มีเอ่อสปาเคร่ง
ต้น
ปลาเคร่ง
นี่ครับเมืองครับนี่ปลาคอหน่อยโอ้โหโดดดี
บักคอบักคอ อุ้ย รุดนี่แหละ
อืม
หายเอียด
อืมรุดไปแล้ว
โอ้ยผัดใดแต่ปลาเข็งปลาสลิด
ไหน
ใช้เอียด
นี่ไง
ไหน
หาย
ดูมึงนี่
สำนี่
กลัวเข้าสันสองแล้วนี่เอียน
นี่มันอยู่สันสองนี่
นั่น รุดลงไปแล้วนี่
บาดอีเตาเต็มมืออยู่นั่นบาด
โอ้อยู่สั่นสอง
ตักเตาพี่น้องตักเตา
รอลุ่นทัดไปพี่น้องเอาลงทีละบาบาทให้เต้นคือมือขึ้นให้เบิ้งในเบิ้งมือขึ้นเต้นจังไดเฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ยพี่น้องรุ่นรุ่นเขาครับรุ่นเขา
พูดทีมงานทีมที่สองมาพี่น้อง
มาเลยเขา ถึงสั่นแล้วอันนี้เป็นกระตองเงี้ยนเงี้ยนเอาเบาคือผมไปนอนในฉาดที่ป่าว่างว่ะอู้อากาเกา
เอาขึ้นหมดเลยบ่มื้อนี้
หมดโมเมนต์ต้องคุยหนึ่งเต็ม ก็ว่าแต่จระเข้
เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ดูเอานะพี่น้องนอนเลยค่ะ
พ่วงพ่วง
นอนเลยพี่น้องเหนื่อยบ่เมื่อย
ไฟขึ้นมาแต่แขเนาะ
เดี๋ยวต้องอ้วก
นะแต่บ่
มาผักตบชาวาออกก่อนค่ะพี่น้องค่อยมาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดโอ้ยพี่น้องขอโทษเด้อค่ะเด้อ
มาลุ้นกันนี้ครับพี่น้อง
ลมมันแห้งลมแห้งโพดลมมันแห้งพี่น้อง
สิได้ดูเป็นคลิปนะพี่น้องนะ ตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งมืออื่นก่อนเลยครับ
โอ้ลมแห้ง
หลังจากที่มื้อนี้ก็ไล่สดไปแล้วอูสโนอุ้ยอ้วนมากเว้ย
โอ้สโนว์ เอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ไข่แล้วจริง
อีกลัวน่ะอุ้ย
ตายจ้อย
ดาวหา
โอ้ยเสียดายดี
โอ้ยแต่ผมไม่ได้กินดอก
อ้วนซะนะ
อ้วนไงเนาะ
เอาเขาจะไปเปิดให้
เอ้ยขนลุกพี่น้องเห็นงูแล้วขนลุก
ว่าอะไรยังไง
โอ้ได้สลิดพร้อมมือนี้ ได้แล้ว
ไหน
นะหลุนกันไปอีกครับ
อะไร
อีหยังอีก
โอ
โอ้
ทางผีกับว่าทางผีตัวประโทษแต่สิตื่นน้ำเลยอะ
้ยยานหอดเอียนละบัดนี้
เดือดแต่เอียนเว้ยโอ้ยบ่มีหยังเลย
ปลาคอครับปลาคอ
โอ้ย
สองบางแล้วเด้อนี่
สอง
เย็นบ่เฮ็ด
หนึ่ง ขึ้นใส่น้ำอีกหนึ่ง
ไม่มีเลย
มันต้องพี่หนึ่งอีหลีว่าการเปิดนี่พี่หนึ่ง
มามามาเสียหนึ่ง
อืมเขาลงไปเปิดแล้ว
ปลามัด
ประมัด เออ
อืมปลามัด เขาไปเฮ็ดไอ้
อย่าเร็วเฮ็ดปลาหน่อย
ปลาหน่วยไหมแซ่บๆนะ
อ่ะเสียหนึ่ง
ปลาลากกล้วย
เดี๋ยวพี่น้อง ต้องเสียหนึ่งเท่านั้นถึงจะได้ปลาไหลเยอะๆ
ละโลละโลเลย
ต้องเปิดก่อน เปิดก่อน หากำลังหาพรมหายังอยู่พี่น้องช่วงบ่ายแล้วค่ะ ลมแห้งนี่เด้อจังน้อยพี่น้องเด้อเสียงลม
ว่ามันขาดอยู่ก่อน
อืม
เผาแถ่ตัว
ของแท้ของแท้เบิ่งสีสันตกปลาเด้อพี่น้อง
ต้มปลาต้มปลา
เอาแบบนี้แหละค่ะลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งอีสาน
ลูกอีสานใจเกินล้าน
อืม
พี่หนึ่งนี่บ่
อย่าให้
หายโหโหแล้วโหโหแล้วเขาว่าโห
ต้องห่วง
เปิดอย่าให้หนึ่งเป
โห
อย่าให้พี่หินึ่งเปิดยัง
ด
บอกแล้วอย่าให้เสีย
วะ
เปลี่ยนจะเปลี่ยน
หนึ่งเปิด
เซ็กเซ็กเซ็กเอาเซ็ก
อื
พี่เซ็กพี่เซ็ก
มเซ็กเซ็ก
อะไรมัน
ไหน
นี
สองนา
โอ
่
น้ ใส่สวยยังวะ
โชว์โชว์โชว์ปูโชว์เนี่ย
โอ้เรียนทัวร์เลยบาทนี่อยากสิพะโล่ได้พี่เซ็กนี่
อืมกำลังงามกำลังงามเลย
โอ้โห สวยงามใหญ่ ตัวที่สอง
สวย
แม่เถาวาบานมักใส่นี่แหละครับนี่
ๆงาน
อื ม
เรามักต้มสดน้ำเรามักต้มสดน้ำ เรามักคือกันอยู่ดอกเราไปหากันเรื่อย
เราไปหากันเรื่อยแล้วก็สิมักคือกันแหละ
มาจ้อย
มาจ่อย
แม่เฒ่าเบาเซกกลับมาคือกันเด้อเบาเซก
นี่
อืม
บอกนะนะ
หมดแล้ว ไปพูด
พี่น้อง
จับเอียนไปนี่
เอานี่ใส่น้ำเดือดตุกข้าวข้าวใส่ด้วย
มันสิ
ป้งเขาป้งน้ำให้
รุดได้นั่นรุดใหม่เออ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนค่ะ เพราะว่าขออนุญาตเพิ่นมาหากินหาอยากเนาะยาเนาะ
เออ
อืมปลาคอใหญ่เด้อนี่เด้อ
อืม
เจ้าน้องเจ้าให้
เจ้าน้องเจ้าให้เพิ่นกินน้ำแหน่ตาโกกตาแก้วยายทอง
เจ้าหน้า น้ำจิ้มก็จะตามมากับข้าว
โอ้ย เจ้าน้องเจ้าที่เจ้าทางตาแก้วกระเด็นกระไดคุณพ่อคุณแม่ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ยายทอง มามามากินปลาเผาเด้อนี่ ลูกหลาน ตักปงเอาปลาเผาให้กิน อืมเอาถือเลยอู้ตัวบักใหญ่ๆเลย นี่เขากับมี
น้ำจิ้มก็รสเด็ดพร้อม
เอ้ย เอานี่อ้าวกินเลยเด้อบาทนี่ยีกินเองเห็ดกินเองโดดเด้อมันได้มากินกับลูกกับหลานได้ปลาหลายๆเด้อตักโป
พี่น้อง
โอ้โหโอ้
นั่นนั่นนั่นเขามีกันลุ่นเขามีกันลุ่นแล้ว
สวยสวยงูก็มี
มีกันลุ่นแล้วงูก็มีโยนใส่แพ้วเลยก่อนคนแรกเลย
งูก็มีครับนี่ งูโน
ใส่ขึ้น
โอ้
ว้ายงู
โห
จับ
ว้าวอุ้ยอุ้ยอาชอน
สวย
ว้ายอาชอนอันอันที่สามอันที่สามพี่น้อง
เอาตีมาเนี่ย อย่าจุ๊บ
เจ้าอย่าหันมาทางพี่อย่าอย่าเอางูมาทางพี่
คนยานกะยานพี่น้อง โอ้โห้
โอ บาบาโซ่โซ่ตัวที่สาม
โอ้โหโอ้โห
ตัวที่สามตัวที่สามบาบาด
โอ้หลายตัวครับหลายตัว
อะไรวะ
ช่อนครับช่อนช่อน
นี่แต่ส้มหยานงูเด้อแต่ก็มาจับปลา
ได้ปลาดุกว่ะ
โอ้
โอ้ดี
ใหญ่สามตัวแล้วพี่น้อง
ใช้เอียน
เอียนจะได้บ่เห็นเลย
เห็นหน้าตัวกัน
โอ้ปลาดุกอุ้ยใสสวยดุกสวย
อืม
ดุกใหญ่ดุกใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใส่หม้อเลยเป็นไงวะ
นี่ก็ช่อนโอ้นี่เอียนเพียจุ๊บ
นี่ใส่แยง เออนะ
ทางผุดกับคุ้มเอาแต่
โอ้ย
เสียวลงน้องไหมล่ะ
กูเห็นคุ้มนะจะพูดตกนี่เนี่ยมันใช่ได้
ปลาดุกใหญ่มันนึงจับยังตัวนั้นเอาไว้ใส่เอียนเขาวะอืม
ผู้ใดเอิ่นเวลเวลวัดบาท
พี่หนึ่งนี่เนาะโอ้ใส่นี่ได้หลายเอ้ยไฟนี่ได้หลายโตว่ะ
โอ้ยเปิดสองตั้งคือทั้งสองตั้งด้วยนี่
โอ้
เอาหูแรงด้วยนี่
ยังว่าอยากให้พี่หนึ่งได้ลงยังว่า
เสียหนึ่งเสียหนึ่ง
ทุกบังนี่เราเฮ็ด
เสียหนึ่งนี่ไม่ธรรมดาแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย
ตัวกลัวเลย
โอ้โห
โอ้
แจมโบะพี่น้อง
แจมบุครับนี่
แม่ครัวหัวป่า
หัวหกก้นขวิดอยู่ค่ะ ตอนนี้หัวหกก้นขวิดอยู่ค่ะแม่ครัว อร่อยแล้วค่ะบะยางแสบบะยางนัวเลยพี่น้อง
อุ้ยแค่นี้เขาปลากระแสบแล้วพี่น้อง
อย่าบ่ต้องไปขึ้นเซฟกับเออพี่น้องเอ้ยบ้านน้องเฮานี่แหละแสบนัว
อืม ธรรมชาติ ใส่อันนี้ปลาติเจอีหยังนะ
มดแดงเหรอ
มดแดง อืม
ใส่แล้วนี่มดแดงจ่ออยู่เบนตีนี่
โอ้แม่ครัวแม่ครัวฉัน
มดแดงจอแล้วนั่น
กินต้มปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
อืมเนี่ยผักชีลาว
มาไหมคะงัดแท่งงัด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 แท่งงัดแท่งงัดแท่งงัดเอองัดแท่งงัด <laughs> แม่ครัวพี่น้อง แม่ครัวเมาแดดแล้วพี่น้องเอ้ยมามามามวนน้ำกันอะงัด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 แท่งงัดแท่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดีอีกด้วยนะ
เมื่อกี้แม่ครัวก็ เอ่อจัดไปหนึ่งบทเพลงแล้วนะพี่น้องอยู่อยู่
จะเอาอีกหนึ่งบทเพลง
<laughs> อยู่ในจอดงัดแทงงัด
เมาแดดค่ะ
โอ้เด็ดโอ้เด็ดพี่น้องปุ่นทางปุ่นกระทาอยู่หิวเขาวก็ฝ้าวมาเด้อจังไดกาบรรดามีเมียก็ให้อภัยละเล้ว
เด้อมาเด้
ฝ้าวขึ้นมากินข้าวเยอะ
อ
อย่าไปกองกันอยู่หมองนานเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องพี่น้องให้เบิ้งบาบาด
ใส่สวยเลย ใส่สวยเลย
เออไม่เท่ากูอยากมากได้บาทเนี่ย
นี่เอ้ยเมทัลเฮาก็มักเด้อยายกำนี่ เรามักปลาดุก
แม่เฒ่าหมูเจ้าสองคนบ่มักที่คือเงียบแท้หึ
สวยๆครับสวยๆ
ห่วย
ตักถือเอียนที่นอกกระซ่อนนั่นห้องฮือฮือฮือ
เรียนมาใคร
อืมปลาดุกอีกตัวหนึงนั่นก็อีกตัวหนึงนี่ปลาดุกนี่โอ้ปลาดุกหลายเว้ย
ครับ
อยู่กลางๆนี่มีแต่ปลาดุกว่ะ
ครับ
นั่นแหละกินง่าย
ปลาไม่ต้น
อีกแล้วพี่น้องปลาหมอก็มีครับปลาหมอหรือว่าปลาเข็งนั่นเอง
อืม
เข็งเออตัวใหญ่อยู่เด้อ
ปลาแคบ
เอออะสดน้ำก่อนสดน้ำก่อน
อืมเบาบัด
เอียนครับเอียนคาโมโอะครับนี่อื้อ
เหียงเอียน
อยากกินหน่อยนึงอุ้ยมันบ่ทันสุกอยู่มันมันใหม่ได้นี่
หือ ของแตกยังไง บ่แมนไหมล่ะ
เอาไหม
ของแต่สุรินทร์ครับ
บ่ใหม่ว่าบ่ได้
อืม
อุ้ยเอาหมดแดงมันบ่ทันหายเลยอะ
ว่าจะกิน เอียนใส่พนายมาหลายปีแล้ว
ต้องกินสิแหละจังพี่อ้ายมาเก๋เอาผัดวะ
มาครับมา
เออแล้วก็ได้ต้นใหญ่
เอียนครับ เอียน เอียนเด้อครับนี่ เอียน เขาไม่ให้กินคำเล็ก ถ้ากินคำเล็กมัน
มาผู้ใดสิมากินก็มาตักเอา
หาน
อันนี้นะ
เด้อ
มาสดน้ำมอนมา
ทำแนวกัน
เก๋เอาผัดวะ
มามามา
มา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 เขามากินน้ำกัน
เก๋กินมาเอาหนึ่ง
สอนบ่หมาน
น่าล่ะ
กิน เรากินมาแล้ว
ผัดบาอีกอะ
เอ๊ะกินมาแล้วก็มากินปลาจีน
เออมากินปลาจีน
ต้มกินมาแรงก็ได้ตัวเราอะ
หิวหิวก็กระจางมากินก็ได้ดอก เอ้า
ถามว่างูแซ่บเพราะปลางูก็งูออกมา
นี่ดิพูดกินบ่ทันออกยังนี่เสพหลาย
ว่าท่านได้เฮ็ดกินอยู่ก็ว่า
เขามักแค่ได้อันใหญ่
ปุ่นกระตากแดดอยู่เด้อพี่น้อง
อื้อขนมดีกว่าเว้ยคนกินข้าวสากินขนมก่อน
เอิ่นกินกับบ่กินนี่
เราเราทำประมาทในตัวกันไปใส่
เอาไป ให้กินเขาวไปพักกันแตกเหมือนแล้ว
สิพากันไปใส่กับคนหาบันลังบ่เหมาะเนาะ
บ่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 
เอาเบาปลาบ่ลูก
นั่นบ่
อันนี้รอบสุดท้ายละค่ะรอบสุดท้ายบ่เบาบาด
แมนครับ
มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มามา
ขอเสียงนะครับ
โอ้ปลาดุก
จอดสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้ดุกล่าง สลิดคุคุมาหน่อยมีโอ้ยแพลว
เย็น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 
อู้เอียนตัว
แพลวคุมาแน่พุ่น
โอ้สลิดตัวใหญ่ ปูโซ่เนี่ย
โอ้สลิด
สลิด ตัวใหญ่
สลิดครับตัวใหญ่
โอ้ลอยมาเลยไอ้ซ่อน
โอ้อาชอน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 
ๆใจงาม ว่างที่ละหนูๆนี่
นายบาบัด
มาดูเล็กหน่อยก็มี
ช่อนครับช่อนโอ้คนยังหูหมานตะโคเนี่ย
นั
นั่นนั่
เย้
่น
น
ถือแล้ว
ว่าแล้วพยายามหลีกเลี่ยงกันมาตลอด
อยากอยาก
มาจบย่อนบังสุดท้ายนี่เอง
งานเลือดเลย
เออจะนอนกันห้องไห้อีก
ปลาดูร
ตบบังหัวมันบ่
จำนี่
ผู้เกียดถือมันกินได้บ่
นั่นโอ้ปลาเข็งได้ใหญ่เตะ
มีแต่มันหมาเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเข็งใหญ่แห้งครับ
ปลาดุกอีกได้นั่น
อืม
ดุบดุบ
ดุกดุกนิ่ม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 
ยายท่าหมองเลือด
หยัง
ท่า
เย้มันก็เสียกว่าเก่าที
เออบ่ นี่ครับ
นี่มันเป็นเขตมัน มันสิบ่ท่าแม่เลือดหนู
เอาคนไหนก็ว่า
ตบหัวมันไหม
บ่บ่บ่
คนไหนก็ว่าผงสุรส
บ่บ่บ่เอาท่าหมองเลือดนะ
เกลือตีบ่เอาเกลือ
เอ้ย
แซ่บ
อ่าหาย
ถือ มีที่เด็ดเลยบาทนี้
สลิดน้อยปล่อยเนาะตัวนี้
เออเออปล่อยปล่อยสลิดไงบ่มีเว้ย
เอาตัวใหญ่
แต่ละเทื่อมึงแต่ปีที่แล้วป้าสลิดคือหลายแท้
ไม่เป็นไร มันแพ้เร็วจะเบิ่งว่ะปลาสลิด
นี่มันรอบนี้มันคือบ่มีปลาสลิดคัน
นั่นเดี๋ยวคอ
มาพี่น้อง
เป็นหยังสิบ่มีหนู
บ่บ่รอบนั้นมันหลายเนาะแม่รอบ
นั่น
อืมบ้าบาบาด
นี้เขากับผู้
ยังไงคะ
สลิดบางบ่อแคะ
มาครับพี่น้องก็สิถือโอกาสลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม มาครับ
ล่าเลยนี่อาจารย์
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับอ่าในทงปุ๋ยประมาณ10 กว่าโลได้ครับผม
ในถุงปุ๋ยอีก สิบกว่าโลพี่น้องอันนี้อีก
ครับอันนี้ก็สรุปยอดให้พี่น้องเมืองเลยครับผมเมืองคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบาบาขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาละสามมาในนายเอ้ยมาละสาม
สบายดีทุกท่านเลยจ้า
นายมาละสาม
มันมานเลยครับพี่น้อง ใส่ครับใส่ อืม
โอ้โห
โอ้โห พี่น้อง
โอ
ยกสองคนเกือบบ่ขึ้นครับนี่
้
สิบขึ้นสิบขึ้น
สิบกว่าโลครับ